เนื่องด้วยรอบนี้มีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับก็คือกิจกรรม ive aLIVE ซึ่งมันก็มีอัปเดตอะไรมากมายเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีตัวมินิเกม Trinity Carnival เข้ามาด้วย แล้วก็มีตัวละครเข้ามา สอง ตัวแล้วก็แจกฟรี หนึ่ง ตัว ฉะนั้นเดี๋ยวจะมินิรีวิวให้ฟังแล้วก็มาพูดถึงตัวแพ็กเกจที่น่าซื้อเพราะว่ามันมาใหม่ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ป่ะเริ่มกันเลย เดี๋ยวมาคุยเรื่องกิจกรรมก่อนนะครับจริงๆกิจกรรมเนี่ยมันเริ่มไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาถึง ห้า พฤศจิกายนนะครับตัวกิจกรรมนี้จะเริ่มที่น้องไอริสมาชิกชมรมของหวานหลังเลิกเรียน ชวนสมาชิกคนอื่นๆในชมรมมาตั้งวงดนตรีเพื่อเข้าร่วมงาน Trinity Carnival โดยทั้งหมดที่รวบรวมมาแล้วก็จะมีไอริ คาซึสะ นัตสึ โยชิมิ พอฟอร์มทีมกันแล้วก็ตั้งชื่อวงว่า Sugar Rush เรื่องของอีเวนต์มันก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้คำถามแล้วกิจกรรม ive aLIVE มีอะไรบ้างล่ะ ก็จะมีทั้ง story มี quest แล้วก็มี challenge ตัวส่วน story เนี่ยก็เป็นเนื้อเรื่องเล่นไปเลยครับ ส่วนของ quest เนี่ยก็จะเป็นการฟาร์มทรัพยากร ซึ่งในด่านแต่ละด่านก็จะมีการ drop item ที่สามารถเอาไปแลกเปลี่ยนทรัพยากรในร้านค้ากิจกรรมได้ และถ้าจัดทีมเป็นตัวละครที่กำหนดไว้เนี่ยจะได้โบนัส item เพิ่มเติม ซึ่ง item อันเนี้ยก็เอาไปแลกในร้านค้านั่นแหละ ส่วนตัวละครที่ได้รับโบนัสน่ะเหรอตัวตามตู้นั่นแหละ ทีนี้ส่วนของ challenge เนี่ยถ้าเราเล่นจะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับก็คือ สาม ด่านด่านละ หกสิบ เพชรครับแค่นั้นเลย ทีนี้มาคุยเรื่องของมินิเกมตัว Trinity Carnival กันบ้างนะครับการที่เราจะสามารถเข้ามาเล่นตัวมินิเกม Trinity Carnival ได้เนี่ยเราต้องเล่นด่านกิจกรรมเพื่อเอาปฏิทินดีเดย์ก่อน แล้วถึงจะเอามาเล่นมินิเกมครับพอเรากดเข้าไปมินิเกมก็จะมีเนื้อเรื่องให้เรานิดนึงคือนับถอยหลัง เจ็ด วันสำหรับการแสดงของวงดนตรี Sugar Rush ที่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้และในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีสี่ action ให้เลือกฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มค่าพลังต่างๆไอ้พวกค่าพลังต่างๆ ก็จะมี performance sense teamwork แล้วก็สภาพร่างกาย พอครบ หนึ่ง วันก็จะเข้า cutscene แล้วก็มีเนื้อเรื่องเล็กน้อย ถ้าใครรีบก็กด skip ได้เลย แต่ดูเถอะเขาอุตส่าห์ทำมา แล้วเราก็พยายาม up เรื่องของสถานะต่างๆ ให้สมดุลกันไปก็แล้วกัน พอค่าสภาพร่างกายเราน้อยๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้โดยการเติมน้ำตาล Sugar Rush โดยแท้จริง พอบอกให้เพิ่มน้ำตาลก็หมายความว่าน้องๆจะมานั่งกินขนมกันจำเป็นนะคุณเพราะว่ามันมีผลต่อการฝึกสำเร็จหรือไม่สำเร็จด้วยนะ ทีนี้พอครบ เจ็ด วันแล้วก็จะให้น้องๆมาออกแสดงได้แล้ว ก็จะมีฉากจบแบบปกติ แล้วก็ฉากจบลับด้วย ใช้คำว่าแอบได้ยินมาว่าทุกคนต้องมีค่าเกินพันหกหรือเปล่านะ อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไปลองดูแล้วกันพันหกนะพันหกพอทำทุกอย่างจบเสร็จปุ๊บก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จกิจกรรมแล้วเราก็จะได้ทั้งเงิน แล้วก็ของสวมใส่แล้วก็เพชรแล้วก็ได้เศษเอเลฟของไอริร่างวงดนตรีนะฉะนั้นถ้าใครอยากเพิ่มดาวให้น้องไอริก็รีบมาเล่นมินิเกมกันเยอะนะ มาคุยเรื่องของตัวละครกันต่อว่าทำอะไรได้ อันนี้เป็นมินิรีวิวนะ ไม่ได้ลง detail แบบละเอียด เอาตัวแรกก่อนเลยนะครับก็คือคาซึสะร่างวงดนตรีนะครับเป็นตัว สาม ดาวไล่ประวัติก็คือในชุดนี้น้องจะเป็นสมาชิกชมรมของหวานหลังเลิกเรียนของ Trinity แล้วก็มีความโด่งดังเป็นอย่างมากในด้านความเป็นแมว จริง ๆ ดูก็น่าจะรู้นะ ส่วนชุดนี้ถามว่าตำแหน่งในวงคืออะไรก็คือเป็นนักร้องแล้วก็เป็นมือเบสของวง Sugar Rush เรื่องของสายโจมตีก็คือน้องจะเป็น striker แล้วก็จะเป็นโจมตีประเภทระเบิดก็คือสีแดง ส่วนเรื่องของการป้องกันจะเป็นเกราะพิเศษก็คือสีฟ้า ส่วน skill อี เอ็กซ์ จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับฝ่ายของเราในวงรอบๆตัว แล้วก็จะได้ Sugar Rush ให้ตัวเอง หนึ่ง อัน ตัวต่อไปก็คือโยชิมิชุดวงดนตรีเหมือนเดิม จะเป็นร่าง สาม ดาวเรื่องประวัติคร่าวๆตัวโยชิมิเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมของหวานหลังเลิกเรียน รับหน้าที่เป็น มือกีตาร์แล้วก็เป็นคนออกแบบ visual ต่างๆของวงด้วยนะโลโก้สัญลักษณ์ costume blah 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 เต็มไปหมดโยชิมิก็เป็น striker เหมือนกันแล้วก็เป็นโจมตีประเภทระเบิดสีแดงเหมือนกันแล้วก็เป็นป้องกันเกราะพิเศษสีฟ้าเหมือนกันส่วน skill อี เอ็กซ์ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีและก็ความเร็วโจมตีและก็ได้ Sugar Rush ห้า อันทีนี้พูดถึงเรื่องของตู้กาชามันจะมีพิเศษหนึ่งกับพิเศษสองเนาะพิเศษหนึ่งจะเป็นคาซึสะแต่ก็มีโอกาสได้โยชิมิก็ทุกคนรู้กันอยู่แล้วเรื่องนี้ฉะนั้นตู้ที่สองก็จะต้องเป็นโยชิมิและก็มีโอกาสได้คาซึสะทุกคนเห็นผมเปิดกาชากันมาแล้วเปิดเอาตัวหนึ่งอีกตัวกระโดดข้ามตู้มาเฉยและต่อไปก็คือน้องไอริชุดวงดนตรีอันเนี้ยจะเป็นตัวหนึ่งดาวแต่ว่าแจกฟรีคร่าวๆก็คือชุดนี้จะเป็นสมาชิกชมรมของหวานหลังเลิกเรียนเพราะว่าเป็นแก๊งนี้ทั้งเซตนะแล้วก็ชอบกินช็อกโกแลตมิ้นท์คราวนี้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าวง Sugar Rush แต่ว่ามีดาวเดียวนะตำแหน่งก็คือเป็นมือคีย์บอร์ดด้วยความที่เป็นหัวหน้าวงฉะนั้นก็เลยแจกฟรีจากกิจกรรมนี้สามารถรับได้ที่ด่านกิจกรรมและใช่ก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละเป็น striker เป็นโจมตีประเภทระเบิดหรือว่าสีแดงป้องกันก็เป็นเกราะพิเศษสีฟ้าส่วน skill จะเป็นการ buff ประสิทธิภาพระเบิดก็คือเพิ่มกระสุนแดงให้ตีแรงขึ้นกับตัวเองแล้วก็ได้ Sugar Rush หนึ่งอันแต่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 สามคนนี้มีเอฟเฟกต์พิเศษครับโดย skill ของทุกคนจะสามารถสะสม buff ที่เรียกว่า Sugar Rush ที่คุยกันเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้อธิบายอะไรเลยแต่เอาเป็นว่าหลักๆแล้วมันทำให้ skill มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นแหละโดยตัวโยชิมิจะใช้ buff ของตัวเองกับคนอื่นได้ทำให้เก่งมากถ้าเกิดว่าเล่นด้วยกันสามคนและนอกจากนี้ถ้าเกิดว่ามีครบสามคนในทีมตัวฉากจบหลังต่อสู้ก็จะเป็นวงดนตรีด้วยนะคือเป็นกิมมิกน่ารักน่ารักจะมูจะมีคือเกมเขาใส่ใจเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษครับเอาเป็นว่ามันน่ารักเอาสรุปง่ายๆแล้วกันโยชิมิเป็นตัว damage หลักๆเลยถ้าจับดาวอัพปืนเนี่ยก็ต้องอัพตัวนี้ก่อนส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ให้โยชิมิเก่งขึ้นฉะนั้นทีมนี้หลักๆแล้วจะใช้ในการลง content ศึกสลายพันธะเพราะว่าเกราะเบาเราก็ต้องใช้สีแดงตามนั้นเพราะว่าสีแดงทุกคนเลยต่อไปช่วงขายของครับเขาก็มีแพ็คพิเศษมาแพ็คแรกก็คือแพ็คการันตี Recruitment Pack ครับอันนี้ก็คือจะการันตีได้สามดาวแบบซุ่มในราคาเจ็ดร้อยบาทแล้วก็ให้เพชรฟ้าอีก หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรอีกแพ็คหนึ่งก็คือตัว Selective Recruitment Pack อันนี้เนี่ยเราจะสามารถเลือกนักเรียนได้นะครับว่าจะเอาตัวอะไรแล้วก็ได้ตั๋วเปิดรับมาสิบใบเหมาะกับคนที่มีนักเรียนตัวที่เราต้องการเป็นพิเศษเพื่อประกอบร่างให้มันครบทีมได้ส่วนจะได้ตัวอะไรบ้างเนี่ยนี่เลยครับดูในจอเลยคุณกดตามนี้สามารถเช็คเอาได้นะครับว่ามีอะไรบ้างตัว limited บางตัวจะไม่มีนะคุณเช็คให้ดีก่อนนะครับดูที่ตู้แบบที่ผมกดให้ดูนะและแพ็คสุดท้ายก็คือแพ็คถุงโชคดีครับอันนี้จะราคาเท่ากันหมดเลยนะทุกแพ็คหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวถุงโชคดีเนี่ยจะมีตั๋วการันตีนักเรียนสามดาวแบบสุ่มหนึ่งใบแล้วก็จะมีพวก item ที่เอาไว้อัพนักเรียนเหมาะกับพวกบรรดาเซนเซหน้าใหม่ที่เพิ่งจะเข้าวงการมาจริงๆมีแพ็คอย่างอื่นอีกเพียบเลยนะแต่ว่าเอาแค่นี้แหละเพราะว่ามันก็ต้องตามกำลังทรัพย์ของทุกคนสุดท้ายก็ใครเพิ่งเข้ามาช่วงนี้ก็อย่าลืมไปกันแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมให้ครบๆไว้นะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมไปซื้อแพ็คนะ